คอนเดียวไม่ต้องพูดถึงค่ะ พอๆกับการแต่งตัวของไทยแลนด์จุกรูของเรา ลากเลื้อยเต็มที่ค่ะ ฉัตรนภาก็ไปเด้อฉัตรนภาไปทุกที่ ฉัตรนภาไปทุกที่ค่ะฉัตรนภาแบบว่าเนอะ คือบุ๋มคิดว่าคนอยู่หน้างานคงแบบ ที่ไม่ใช่ด้อมเราอะอะไรวะเพลงนี้มันมีชื่อนี้อยู่หรอวะอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะ คนเยอะมากไงแล้วก็มีผู้ชายเยอะ สนุกคนโก้นางเล่นสนุกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเต็มที่เลย ร้องเล่นเต้นเต็มที่ค่ะบอกเลยจ้า นางหล่อด้วยตัวจริงนางหล่อมากนะจะบอกให้ น่ารักคือแบบสนุกสนานอ่ะทุกคนชอบในความฉัตรนภาไปทุกที่ จริงๆไม่เอามาร้องก็ได้เอ็นดูพี่ป๊อปอะทุกคนดูสิพี่ป๊อปอะ เนอะ เกินเบอร์จริงๆเล่นร้อยจ้างร้อยเล่นล้านน่ะ เนี่ยแหละคอนเขาก็จะแบบเป็นสีสันให้กันสนุกสนาน ใครจะทัวร์ลงพี่ป๊อปยังไงไม่รู้บุ๋มชอบนะ
ไปอยู่ที่ไหน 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 โอ้แม่ผู้พวงเธอเรื่องพี่หลวงแล้วมา ที่เธอยืนยันเป็นมันเป็นไม้ ว่าที่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่พื้อหรอกนอน
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
คือนั้นจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เรานั้นเคยสัญญา เจออ่อนอได้แนบเนียน ที่ช้ำเหลือเกินการด่าโชว์แววตาอยู่ในใจเธอจึงลืมกัน ก็ได้แต่หวังว่าความแท้ที่ยังโอ้อยู่ในใจ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่เราได้ไป ก็อย่าเก็บเอาไว้เสียเวลาที่ต้องที่ยังจำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากฉันมันตายหากเธอต้องไป ทิ้งกันให้มีน้ำตา ก็ได้แต่หวังว่าสิ่ง ตั้งอยู่เราได้ไป โอ้ย ขอบคุณครับ แน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดเย็ดเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดเย็ด โอเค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 
เธอจากไปอยู่กรุงเงินหนุ่มมันพุ่งหัวใจบางเองตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยลืมเพลงพอเธอลืมคนกันเองพอเธอจะลืมไม่เท่งมงเชงกับเพลงที่ซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้กรุงพอไปอยู่กรุงได้เองหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพันนอรูปหลอกมาดังหน้างอดังบันของคนชี้คอพนังคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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 ฮักคอฮักคอไอเทง อย่าไปจ้ะพี่จ๋า
ก็ได้แต่หวังว่าสิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณร้านบิ๊กปูด้วยแล้วกันนะให้โอกาสพวกเราลิสแบนได้มาที่นี่ ขอบคุณทุกท่านหน้าเวทีทุกคนครับผม ไปสิบ่อยากลืมความเศร้าเสียเมื่อใดนอสิลบมันจากชีวิตได้ มาเลยครับหนึ่งซิงเกิลใหม่จากพวกเราลิสแบนครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับใน YouTube ครับ ท่อนต่อไปก่อนที่จะลาจากกันนะครับก่อนที่จะแยกย้ายครับคืนนี้ งานเลี้ยงย่อมเป็นวันเลิกลาครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกเราจะกลับมาที่นี่ใหม่ในรูปแบบของวงที่มีเพลงดังวงที่เป็น mass มากกว่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาที่นี่พวกเราจะไม่ลืมวันนี้ ช่วยกันร้องท่อนสุดท้ายให้ดังที่สุดในโลกครับ ลองดังที่สุดได้ไหมจ๊ะ ช่วยกันจ้ะ ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่ยัง อีตรงที่ยังจำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากฉันมันตายหากเธอต้องไปทิ้งกันไม่มีน้ำตา ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่ยังอุบอยู่ในใจ สิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป บ่อยากเก็บเอาไว้เสียเวลาอีตรงที่ยังจำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากฉันมันตายหากเธอต้องไปทิ้งกันไม่มีน้ำตา ก็ได้แต่หวังว่าสิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป โอ้ย ขอบคุณครับ